Bplus HRM ช่วยงานเงินชดเชย ภาษีเงินชดเชย จากการให้ออกจากงานหรือการเกษียณได้อย่างถูกต้อง ลดงานวุ่นๆของ HR
เพิ่มการคำนวณภาษีเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงาน หลักการคำนวณเงินชดเชยและภาษีเงินชดเชยนะคะ ทั้งนี้อัตราการจ่ายเงินชดเชยค่ะจะขึ้นอยู่กับอายุงานที่ทำงานกับบริษัท และใช้อัตราเงินเดือนล่าสุดในการคำนวณค่าชดเชย อ้างอิงตามตารางดังนี้ ค่ะลำดับอายุงานนะคะ น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน อัตราเงินชดเชยขั้นต่ำอันนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ จะได้รับเงินชดเชยเป็นค่าจ้าง สี่ร้อย วัน ซึ่งอัตราอายุงานและอัตราชดเชยขั้นต่ำตรงนี้นะคะ สามารถกำหนดในตารางจำนวนวันชดเชยขั้นต่ำในโปรแกรมได้ค่ะ ตัวอย่างในการคำนวณเงินชดเชยนะคะ อย่างเช่นนายกทำงานกับบริษัทเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี เงินเดือนสุดท้ายที่ได้รับเท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน บาท จะได้รับเงินชดเชยดังนี้ค่ะ ยอดเงินค่าแรงต่อวันนะคะ คิดจากอัตรา สี่หมื่นแปดพัน บาท คูณ สิบสอง ปีค่ะ หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ก็จะตกอัตราต่อวันที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ค่ะ อัตราเงินชดเชยที่ได้รับนะคะ ทำงาน สิบเอ็ด ปีค่ะ ก็จะอยู่ในขั้นของ สิบ ปี แต่ไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ อัตราเงินชดเชยขั้นต่ำที่จะได้รับก็คือค่าจ้าง สามร้อย วันค่ะ จากนั้นก็จะถูกคูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ คูณด้วย สามร้อย วัน อัตราเงินชดเชยที่พนักงานท่านนี้จะได้รับนะคะ ก็คือยอด สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ หลักการคำนวณภาษีเงินชดเชยมีรายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้นะคะ กรณีอายุงานไม่ถึง ห้า ปีค่ะ ต้องนำเงินชดเชยที่ได้รับทั้งหมดไปคำนวณรวมกับเงินได้มาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ตามปกติ แล้วก็จ่ายภาษีเป็นก้อนเดียวกับภาษีของเงินได้ปกติค่ะ ซึ่งส่วนนี้จะทำให้เสียภาษีสูงกว่าการนำไปแยกยื่นนะคะ กรณีที่สอง อายุงานเกิน ห้า ปี กรณีนี้สามารถนำไปแยกคำนวณภาษีได้ค่ะ สามารถนำเฉพาะเงินชดเชยเนี่ยมาแยกคำนวณภาษีตามมาตรา สี่สิบแปด วงเล็บห้า ได้ ซึ่งตามเกณฑ์การคำนวณของภาษีของมาตรา สี่สิบแปด วงเล็บห้า เนี่ยภาษีจะน้อยกว่านะคะ หลักการคำนวณภาษีเงินชดเชยเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในส่วนของเงินได้ที่ได้รับยกเว้นค่ะ เงินชดเชยกรณีให้ออกจากงานนะคะสำหรับเงินก้อนนี้ตามกฎหมายจะยกเว้นภาษีได้สูงสุด สามแสน บาท ค่ะ เช่นเงินชดเชย สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ จะหักเงินยกเว้นภาษีได้ สามแสน นะคะ คงเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย ส่วนนี้จะนำไปคำนวณภาษี ซึ่งเงินชดเชยกรณีเกษียณอายุนะคะ ตามกฎหมายจะไม่ได้รับยกเว้นภาษีค่ะ ต่อมาจะเป็นการหักค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นการนำเงินชดเชยที่ได้รับเนี่ยมาหักค่าใช้จ่ายก่อนที่จะนำไปคิดภาษี โดยแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ ค่าใช้จ่ายส่วนแรกค่ะ จะเท่ากับ เจ็ดพัน บาทนะคะ คูณกับจำนวนปีที่ทำงาน อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่สามารถยกเว้นได้ส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายที่ยกเว้นได้ส่วนที่สอง จะเป็นเงินชดเชยที่ได้รับค่ะ ลบกับค่าใช้จ่ายส่วนแรกนะคะ และก็คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสุดท้ายค่ะ เป็นเงินสุทธิหลังหักยกเว้นและหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้นำเงินสุทธิคงเหลือตัวเนี้ยไปคำนวณหาภาษี ซึ่งก็จะคำนวณตามตารางอัตราภาษีเงินได้ที่ได้รับชดเชยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการการคำนวณนะคะ หลังจากหาเงินชดเชยได้แล้วค่ะ แล้วก็มาเข้าขั้นการยกเว้นภาษี ได้เงินสุทธิเท่าไหร่ก็นำไปคำนวณภาษีค่ะ มาดูตัวอย่างการคำนวณภาษีเงินชดเชยในโปรแกรมเงินเดือนกันนะคะ ตัวอย่างจะแบ่งออกเป็นสองกรณีค่ะ เป็นท่านแรกนะคะ ในทดสอบกรณีให้ออกค่ะ อายุงานเกิน ห้า ปี จะได้รับเงินชดเชย สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ กรณีที่สองนะคะ จะเป็นกรณีเกษียณอายุค่ะ อายุงานเกิน ห้า ปีเช่นเดียวกัน ได้รับเงินชดเชยเท่ากันค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท หลักการบันทึกในโปรแกรมเงินเดือนนะคะ กรณีให้ออกกับกรณีเกษียณอายุค่ะ โดยไม่จ้างต่อนะคะ อันนี้ก็คือสามารถทำการบันทึกลาออกในโปรแกรมทั้งสองท่านค่ะ ทดสอบกรณีให้ออกนะคะ ก็ทำการบันทึก ลาออกพนักงานให้ออกอายุงานเกิน ห้า ปีอ่ะระบุวันที่พ้นสภาพ เหตุผลค่ะ ลาออกนะคะ กรณีให้ออกค่ะ ให้ระบุจำนวนเงินชดเชยนะคะ ในช่องให้ออก สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ และคนที่สองนะคะ กรณีเกษียณอายุก็ทำการบันทึกวันที่พ้นสภาพ หาเหตุผลอันเดียวกันนะคะ ลาออก จากนั้นตัวเงินชดเชยค่ะ ให้ระบุในช่องเงินชดเชยเกษียณอายุค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท เช่นเดียวกัน ส่วนวันที่เริ่มสัญญาจ้างนะคะ ตรงนี้ระบบจะดึงจากวันที่เริ่มงานมาให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้าวันที่เริ่มสัญญาจ้างนะคะ ไม่ใช่วันเดียวกับวันที่เริ่มงาน หน้าจอนี้ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงวันที่ได้เองค่ะ หลังจากทำการบันทึกลาออกเรียบร้อยแล้ว และระบุอัตราเงินชดเชยและเงินให้ออกในช่องบันทึกลาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหลักการคำนวณภาษีของท่านแรกค่ะ เป็นของคุณให้ออกนะคะ อายุงานเกิน ห้า ปี ได้รับเงินชดเชย สี่แส นเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ค่ะ หน้าจอผลคำนวณเงินเดือนจะแสดงรายละเอียดดังนี้นะคะ ก็จะมี detail ว่าบันทึกลาออกวันที่เท่าไหร่ อัตราเงินเดือนนะคะ ปัจจุบันเท่าไหร่ อ่า แล้วก็จะมีในหมวดของเงินชดเชยออกจากงานนะคะ หลังหักลดหย่อน คำนวณแยกคำนวณภาษีเรียบร้อยมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นก้อน สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทตรงนี้ จากนั้นจะมีภาษีเงินชดเชยออกจากงานแบบแยกคำนวณนะคะ เป็นยอด สองพันสี่ร้อยสิบ บาทตรงนี้ อันนี้คือภาษีที่โปรแกรมคำนวณให้เองเลย เป็นการคำนวณแบบแยกยื่นนะคะ เพราะว่าอายุงานเกิน ห้า ปี ค่ะ มาดูหน้าจอการแสดงคำนวณภาษีนะคะ ที่โปรแกรมคำนวณให้ จะมีดีเทลรายละเอียดให้ดูดังนี้ ค่ะ ยอดเงินชดเชยที่ได้รับกรณีเลิกจ้างนะคะ ก็จะแสดงอัตราเงินชดเชยเลิกจ้างที่เราบันทึกตรงเมนูบันทึกลาออกค่ะ ที่เราใส่อัตราเข้าไปนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ระยะเวลาปีที่ทำงาน อันนี้โปรแกรมก็จะคำนวณจากอายุงานพนักงานในปัจจุบันนะคะ จากวันที่เริ่มงานค่ะ จำนวนวันที่ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมายนะคะ ก็จะมาจากอายุตารางขั้นต่ำที่จะได้รับเงินชดเชยที่เรากำหนดไว้ที่หน้าจอตั้งค่าตารางภาษีค่ะ ว่าอายุงานเท่าไหร่จะได้รับชดเชยกี่วัน อันนี้ระบบก็จะคำนวณให้เองเลยว่า สามร้อย วันค่ะ ค่าจ้างสุดท้ายที่ได้รับนะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาท ตรงนี้ก็คือโปรแกรมดึงมาจากอัตราค่าจ้างเต็มเดือนของพนักงานท่านนี้นี่เองค่ะ จากนั้นเงินยกเว้นภาษีตามกฎหมายค่ะ ของท่านนี้เป็นกรณีให้ออกนะคะ ให้ออกจากงานสามารถยกเว้นภาษีได้ สามแสน บาท อ่า ตรงนี้โปรแกรมก็จะเอามายกเว้นให้ สามแสน แรกค่ะ เหลือเงินชดเชยที่ได้กรณีเลิกจ้างนะคะ หลังหักยกเว้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือเงินชดเชย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ จากนั้นพิจารณาระยะเวลาปีที่ทำงานตรงนี้นะคะ ก็คือจะดึงจากอายุงานพนักงานมาอีกครั้งหนึ่งคือ สิบเอ็ด ปีหากเงินลดหย่อนขั้นแรกนะคะ หลักการคำนวณที่เราแนะนำไว้ก่อนหน้าก็คือเป็นยอดเงิน เจ็ดพัน บาท คูณกับอายุงานนะคะ ก็คือ เจ็ดพัน คูณ สิบเอ็ด ปีนั่นเอง อ่ายกเว้นที่ยกเว้นได้ขั้นแรกก็คือจะเป็นยอด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ยกเว้นขั้นที่สองนะคะ ก็จะมาจากอัตราเงินชดเชยหลังหักค่าใช้จ่ายส่วนแรกอะค่ะ สามแสน นะคะ ที่เป็นยอด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย เนี่ย มาลบกับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน อันนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการยกเว้นค่าใช้จ่ายขั้นที่สอง ก็คือยอด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ จากนั้นก็จะเหลือเงินชดเชยที่พนักงานจะต้องนำไปเสียภาษีนะคะ แค่ยอด สี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาท อ่าอันนี้ก็จะเป็นเงินได้สุทธิที่นำไปเข้าขั้นภาษี สี่หมื่นแปดพันสองร้อย ค่ะนำไปเข้าขั้นตารางภาษีของเงินชดเชยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ภาษีก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบ บาทนั่นเอง อ่านี่ก็จะเป็นหลักการคำนวณของท่านแรกนะคะ เป็นกรณีชดเชยออกจากงาน ค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ จะเป็นกรณีเกษียณอายุค่ะ อายุงานเกิน ห้า ปีเช่นเดียวกันค่ะ ท่านนี้ก็ได้รับเงินชดเชยเท่ากันนะคะ คือยอด สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ค่ะ แต่จะเป็นกรณีเกษียณอายุเฉยๆ อ่ากรณีอายุงานเกิน ห้า ปีค่ะ ก็จะสามารถแยกคำนวณภาษีได้เช่นเดียวกันนะคะ คือจะคิดภาษีของเฉพาะเงินชดเชยเนี่ยอีกก้อนหนึ่ง ค่ะ ตัวอย่างการคำนวณนะคะ ตรงเนี้ยวันที่พ้นสภาพลาออกวันเดียวกันค่ะ อัตราเงินเดือนที่ได้รับครึ่งเดือนนะคะ แล้วก็หักภาษีเงินได้ อันนี้ก็จะเป็นภาษีของก้อนเงินได้ประจำอ่าเงินได้มาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งตามปกติ ค่ะ จากนั้นก็จะมีเงินชดเชยอ่าที่เราบันทึกเข้าไปตอนบันทึกลาออกนะคะ ยอด สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเท่ากัน ค่ะ แล้วก็จะมีบรรทัดหนึ่งที่เขียนว่าภาษีเงินชดเชยออกจากงานแบบแยกคำนวณ ตัวนี้โปรแกรมก็จะคำนวณภาษีของก้อนเงินชดเชยอันนี้ให้เองเหมือนกัน แต่จะเห็นได้ว่าของท่านนี้ภาษีสูงกว่านะคะ คือยอด เก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแตกต่างกันเฉพาะหลักการคำนวณภาษีนั่นเอง เนื่องจากเงินเกษียณอายุจะยกเว้นภาษีไม่ได้นะคะ ที่ยกเว้น สามแสน น่ะอ่าตัวนี้ก็จะทำให้อัตราภาษีสูงกว่า นอกนั้นหลักการคำนวณจะเหมือนกันเลยค่ะ ระบบนะคะจะดึงระยะเวลาปีที่ทำงานก็คือดึงอายุงานพนักงานอะมาแสดงให้อัตโนมัติก่อน สิบเอ็ด ปีเท่ากัน ค่ะแล้วก็ค่าจ้างสุดท้ายที่ได้รับนะคะ เขาก็จะดึงอัตราเงินเดือนเต็มเดือนล่าสุดที่พนักงานได้รับคือยอด สี่หมื่นห้าพัน บาท จากนั้นระบบจะแสดงเงินชดเชยที่ได้กรณีเกษียณ ค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ระบบจะแสดงให้สองบรรทัดนะคะ เงินชดเชยที่ได้กรณีเลิกจ้าง กับกรณีเกษียณอายุ ของท่านเนี้ยเราใส่ในหัวข้อบันทึกลาออก แล้วก็ได้เงินชดเชยกรณีเกษียณอายุ ระบบก็จะดึงมาแสดงบรรทัดนี้ให้ค่ะ ยอด สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท พิจารณาระยะเวลาปีที่ทำงานก็คือดึงจากอายุงานพนักงาน สิบเอ็ด ปีนะคะ จากนั้นเนี่ยระบบจะมีแจ้งให้ว่าตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปคำนวณภาษีเงินชดเชยแบบแยกคำนวณ พอแบบแยกคำนวณให้นะคะ ก็จะเข้าขั้นเดิม สามารถหักยกเว้นค่าใช้จ่ายได้สอง step step แรกก็คือเอา เจ็ดพัน นะคะ เอายอดเงิน เจ็ดพัน ตามหลักการคำนวณของเขานะคะ ที่เขากำหนดมาให้ เจ็ดพัน คูณกับอายุงานค่ะ คือคูณ สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็จะได้ยกเว้นค่าใช้จ่ายส่วนแรกคือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ค่ะ จากนั้นก็ยกเว้นขั้นที่สองนะคะ ขั้นที่สองก็จะคำนวณมาจากอัตราเงินชดเชยที่ได้รับคือ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ลบกับค่าใช้จ่ายส่วนแรกนะคะ ที่หักได้คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เหลือเท่าไหร่คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า จากนั้นคือยอดที่ได้ค่ะ ยกเว้นค่าใช้จ่ายส่วนที่สองที่ได้ก็คือยอด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะคะ อ่า ได้ยอดนี้แล้วนะคะ รวมเงินที่ได้รับยกเว้นค่ะ ก็คือเอา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บวกกับยอด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาท เอาค่าใช้จ่ายส่วนแรกกับส่วนที่สองบวกกันนั่นเอง นั่นก็คือยกเว้นได้ทั้งหมดอ่ะคือ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ค่ะ จากนั้นเอาเงินชดเชยที่รับทั้งหมดค่ะ ลบกับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะคะ ก็จะเหลือเงินชดเชย เงินได้สุทธิที่ต้องนำไปคำนวณภาษี ค่ะ จากนั้นเอาไปเข้าขั้นนะคะ ภาษีที่จะต้องชำระของเงินชดเชยท่านนี้ก็คือยอดอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสิบ บาทนั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่ากรณีเกษียณอายุเนี่ยคำนวณเหมือนกันเลยนะคะ กรณีอายุงานเกิน ห้า ปี แยกคำนวณภาษีได้ ค่ะ แต่จะต่างแค่ตรงที่ไม่ได้รับยกเว้น สามแสน แรกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณในโปรแกรมนะคะ
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า สาม หก แปด หนึ่ง ไลน์ แอทไซน์ Business Plus HRM